ว้าย โลด โอ้ย วัน
หึ
เกือบแม่นหลุดลง
เอ้า เบิ่งแน่ หากินง่ายง่ายทุกคน
มันสิหล่นเลยเด้
สบายดีเด้อ สบายดีเบิดสู่คู่สู่คน สบายดีตอนค่ำ เบิ่งแน่ทุกคน มื้อนี้เฮาสิพาทุกคนมาเลาะปิดบักเขียบเนาะ เบิ่งแน่
โอ้ย เละ
สุกแล้ว อันนี้ของแท้ เดี๋ยวๆ ซอมมือสวรรค์เด้อ นี่ มันสุกแล้ว สุกคาต้น
สบายดีพี่น้อง
เดี๋ยวสิไปเลาะเก็บบักเขียบกับแม่เนาะ
บ่เก็บจักหน่อยก็หล่นลงเบิด
อันนี้ปลูกไว้ในซานพี่น้อง ได้กินใบ ได้กินทั้งหมาก ใบใส่ต้มเป็ดต้มไก่เนาะ ใส่แกงนั่นแกงนี่ได้เบิด ตามความมัก มันก็เพิ่มความนัวเด้ ตอนมันดิบนะมันขิวอยู่ แต่ว่าพอมันสุกมันสิบ่มีกลิ่นขิวเลยเนาะทุกคน แม่นบ่ ปี๊บ มะเขียบจ้า มื้อวานนี่อำมาลาน่ะไปซื้อนำแม่เฒ่าเซิน 100 เคิ่งกระสอบ โอ้ย กับพี่น้อง ม่วมอีกแล้วแม่ แม่ ทุกคน ทุกคนมันม่วมแล้ว นี่ ปาด คำคมมันอาจจะบ่เสียบ
อันนี้ก็สุกอีกแล้ว
แต่บักเขียบมันคือน้อยหน่า แต่แน่นะลูก
งามเด้
งามแฮง แม่ แม่ หมากทางลุ่มได้สะ พุ่นพูดเห็นบ่นะ เบิดละ พี่น้องกัน แล้วก็เลยให้ตังค์ให้ลูกให้หลานนี่แหละ แตกบ่หมากนะ
โอ้ย มีแต่หมากสุกคาต้น
อิ่มเบิดแล้ว โอ้ย ใครเด้ ได้กินเลย
ปิดแล้วตัวนี้
มีหมากได้อิ่มๆ บ่ เดี๋ยวสิ กินโชว์ท่านผู้ชมสิคุณแม่
โชว์เลยแล้วนี่มันเละบ่แห้งเลยบ่แน่นนี่
เดี๋ยวให้ปิดบัด ให้ปิดไปอีกสักก่อนจักหน่อย แต่ว่าซอนบ่ซื้อเนาะ เพราะว่าของซอนมีอยู่
บ่ซื้อไป แล้วก็บ่ขายอีก
สิกิน
ว้าย ตัวนี้แห้ง
พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวเราจะมากินให้ดู มื้อก่อนนะมาเลาะแล้ว แต่แบบว่าอยาก
แก่ค่ะคันนี้
นั่นแม่หมากหนึ่ง
สุกบ่ได้
ในเซิงห้องอันเห็นห้องเหลืองๆ เออ สุกบ่
กำลัง
นั่นแหละ ไป มาพี่ บ่า ป้าโถแม่หมากใหญ่ๆ นะ เฮาว่าบ่เหลือได้หมากนะ เออ
เรียบร้อย
อย่าว่า อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เออ นี่มันอิ่มแล้วได้นี่นะ เชื่อบ่ นี่
โอ้ย สุกไปเบิดแหละแถวนี้นะ
โอ้ มาเด้อ ผู้ใดอยากเนาะ มาเด้อเอื้อย แม่หมาก หมากอยู่ลุ่มแม่ พี่
ว้าย
หมากนี่กระบี่มาเนี่ย เป๊บ สมมึงแน่ คันใส่แว่นขยายมานี่เดี๋ยวปิดเบิดต้นนะทุกคน ปาด เอื้อยมาเด้อเนาะ เอื้อยเราอยู่เมกานะ เราบอกว่า เขาเจ้าขายแพงแต่เราบ่ค่อยได้ซื้อกินบ่ มาบ้านซอนนี่ซอนให้กินฟรีเลยทุกคนเนาะ บ่ว่าไผสิมาหน้านี่ บ่ให้ซื้อจ้า
เผื่อมาฮอดมันก็เบิด
แต่ต้องบินมามื้ออื่นเลยค่ะ
มันก็สุกเบิด ของนี้มันสุกบ่แห้งนะ
เด้แม่หมากสูงๆ นะ
มันบ่ได้ฮอด 2 มื้อ
เพราะว่าอันนี้มันเป็นมะเขียบปลูกเองเนาะทุกคน บ่แม่นมะเขียบพันธุ์ มันเป็นมะเขียบหนังธรรมศาสตร์บ้านเฮา นี่ ตัวนี้ยังแข็งอยู่
มีเจ้าของเขา
ห้างกะเก็บสองต้น เจ้าของก็คือมดแดง เจ้าแหละเอามันมาปล่อยใส่ สุกบ่นะกะ
เอาไว้ บ่กายมื้ออื่นดอก
เอาไว้มาเก็บหลายมื้อ <laughs> ช่วงนี้ก็สิเห็นแต่คลิปเก็บหมากเขียบเด้อทุกคน คันมันแข็งก็ปะไว้ก่อนแม่ เพราะว่าตัวเจ้าปิดไปมันสิกินบ่เบิดดอก ผู้เบิ่งแน่อยู่เทิง เอาเทิงบ่ล่ะ
นั่น วาบเลยเด้นี่นะ
เอ้า พี่น้องจ๋า
โอ้ย หล่นโคย
สุก ตัวนี้ได้ไหม เอาบ่นี่
โคย
ยังแข็งอยู่ บ่มกินกับข้าวพี่น้อง แซ่บแซ่บ หมากนี้ได้สะ ระวังมดแดง ไหม้ในตา ปาดหมากน่ะใหญ่แฮง
สุกไปสุกพร้อมกันเนาะ
เอาก็
สุกแล้วของแข็ง
มันเป็นไล่ๆกันเด้
ถู
สิเต็มกระซามแล้ว
หมดเรือ เอา เอา
เอานี่บ่
กกมันสิหักเลย นี่ เอาแม่ตัวนี้กัน
หมากเทิงได้สะ
บ่จักนำ
อันนี้ก็ยังแข็งอยู่ พอละ ป้า บ่เนี่ยมันสุกจะเป็นฮูโกโว
คันบ่แย่งคู่มื้อนี่มันแก่คักแล้วมันสิแตกคาต้น
ต้นมะเขียบอยู่นี่หลายต้นอยู่เด้ทุกคนเบิ่ง ปีนี้ถือว่าบ่ดกแหละ ปาด แม่แม่ โอ้ย บ่เพิ่มเอาเนาะ
ตามันตีไปเบิดเลย
ตามันตีเสือไว้มาเก็บมื้อใหม่ เก็บแล้วก็คือเก็บเนาะ ได้เลาะซุมื้อเด้นี่
มันแก่คักเด้ อะไรสิฮอดห่อข้าวอยู่บ่ สิบ่เบิดก่อนบ่
ฮอด
ป้า คือสีแสงงามขนาด
แดงจึ่งขึ่ง ระวังอันนี้ถังตาเด้อ บ่ได้เอามาอันนั้นมาตัดออก มันยังแข็งอยู่เลยต้นน่ะ ต้นน่ะก็ตายครึ่งหนึ่งเป็นครึ่งหนึ่งเนาะ
มันแดดเนาะ
ทางนี้น่ะตาย ทางนั้นน่ะเป็น
สีงามขนาด
มันสิบ่ดีดตาเฮาบ่นี่ ปาดมาคือเหนียวแท้แม่ ในนี่เบิดไปแล้วทุกคน เก็บตั้งแต่หัวคันไดเถียงมา <laughs> คันละว่าคนดูลงเฮือนแล้วแม่ละหวานฟาดไปรถเนาะ ว่าไป เบี้ยมะเขียบเด้พี่น้อง บ่ได้ให้อำมาลาเอาเมือปลูกเนาะ มันก็ขึ้นมา เฮาก็ปามันโลดนี่ น้องเบิ่ง มันแตกแล้ว
อ๋อ มื้อเช้านี่เบรกน้อยเดียว
เฮาก็เห็นอยู่ตอนเฮาส่องเพลนกะ
ผู้มามันก็แตก
แม่มันคือเอายากแท้ อันนี้ก็กำลังบี ปอดหน่วยแบบใหญ่โคตร
ว่าบ่เห็น
แม่เอาเฮาจับให้ มันหมุนยาก นี่ จนบี เบิด ต้นนี้กำลังขึ้น พี่น้อง ปีหน้าได้กินบ่จัก แม่เป็นดอกแล้วแม่ นี่ เพราะว่าง่วนบ่ได้กิน เหน็บไว้โลดเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งมะเขียบเฮา ป๊าด พี่น้องเบิ่งออนซอนเด้ แม่กินโซดูหมากหนึ่ง กินได้บ่ เดี๋ยวเราให้แม่เรากินให้ดูนะ
มื้อนี้นะ มะเขียบกับมะเขียบงาม มะเขียบกับมะเขียบนางพี่น้องนะ เวลาเฮาบีเปลือกมันสิบ่ติด
อย่าโฟกัสมือนะคะ ทำน้ำคาม
โอ้ย มันดำน้ำคาม บ่ต้องขี้เดียดดอก
แต่อีแม่ลืมว่าอีแม่เราเจ็บปาก ใช่ปะ
อ่ะ แห้งไปละ
เราเจ็บ
เห็น พี่น้อง หวานขนาด ถ้ามันสุกคาต้น
แซ่บจ้า ของเจ้านะ
เสียของเสียดาย
นี่นะทุกคน ที่บ้านเราปลูกมะเขียบกิน
มีแต่หมากเละๆ เลยนะ ก้นชามนะ ไปเอาออก
แซ่บมาก
แช่ตู้เย็นไว้มันสิหวานเย็นๆ แซ่บ
แม่มันก็หลายอยู่
มันยุงมันหลายกว่านี่
แซ่บ มาเลยจ้า ให้กินฟรี
โอ้ย เป็ดก็มาถ่ากินหำ
เบิ่งเป็ด
งัวก็บ่ทันได้ผูกพี่น้อง เป็ดก็สิขายออกไปไสบ่ คือหลายแท้ เลี้ยงบ่ไหวเลย
โลละ 90 บาทจ้า ผู้ใดอยากซื้อก็ติดต่อมาค่ะนี่
พี่น้อง เป็ดนะพอกินเลยเด้อพี่น้อง พอดีปีกนะหุ้มหมด
ถิ่มใส่แจสวนนั่นแหละ ปีกหุ้มเบิดแล้วเนาะทุกคน เป็ดมันกับเป็ดไก่แต่ละเฮือนนี่ก็มี
มีคู่เถียงแท้นี่นะ
มีคู่
แต่ละคนก็ต้องการขายเบิด
บัวของป้าแพง
ป้าแพง ป้าแหล่ ป้าลี มีเบิด สะวอนแห้งก็หลายกว่าของเฮา
แม่น
มันบ่ไหวเที่ยวไปบดเขาเนี่ยบาด
แม่ถ่ายรูปไว้นะแม่ อันสีขาวๆ เออ นั่นแหละ
หนึ่ง สอง สาม เอาไหม หนึ่ง สอง สาม ยันบ่ได้
เดี๋ยวขอเบิ่งก่อน
อยู่กับ
ได้กะซ้ำหนึ่งเต็มๆ พอดีเลยเนาะ ตั้งแต่เก็บมาก็มีเทื่อนี่แหละทุกคน ได้หลายสุด เดี๋ยวสวรรค์สิเอามะเขียบมาไว้ก่อนเนาะ แล้วก็สิไปเกือเป็ดเกือไก่บัดทีนี้ปะ แล้วเราก็สิมาหาผูกงัวพี่น้อง เกือเป็ดเกือไก่ ตัวนี้มันชื่ออะไรนะ จำปีเหรอ ไม่ เดี๋ยวสวรรค์ไปผูกอีใหม่ มาพี่ อ่ะ เขารักเร็วๆ ลูก มันก็ฮู้จักความเด้พี่น้อง รักไผรักมันเนาะ พอเฮาผูกซุมื้อมันก็ฮู้นี่ อย่าถีบข้าน้อยนะ เดี๋ยวสวรรค์ผูกงัวก่อนนะ ไผสิอยากเบิ่งเพิ่นเด้ โอ้ คือหยังนี่ว่าเฮาสิเกือนะ เบิ่งติ แล่นตามก้นรถฮอดยามกินเลย บาดอีพ่อเฮือรถไถไปเปลี่ยนจังปัง เขาไก่อยู่นะจ๊ะแม่ แต่ละมื้อแต่ละเด หาแต่แนวมาให้เฮ็ด แล่นนำสวดๆ อยู่นี่ ปาด เขาตักอยู่เทิง โอ้ คือมาบินเก่งแท้ หามานี่ เป็ดหลาย ผู้ใดอยากซื้อทักมาเด้อทุกคน โลละ 90 บาทเนาะ ป๊าด เขามุ่นคักอีหลี อันนี้เขาป่ายเด้อทุกคน เขาเกือไก่ เห็นเขาหน่อยบ่ บ่ได้หว่านเบิดโปได้นี่แม่ ป๊าด เผื่อสิเก็บได้เนาะ แต่ว่าไก่นะมีบ่หลายเด้พี่น้อง ไก่มีส่ำนี่แหละเนาะ เป็ดน่ะหลายกว่า เพราะว่าตอนช่วงมันตาย ปีนี้มันตายอยู่ไหน ไก่ตายห่า พอ ไก่ผู้ไผซั่น มันคือบ่มากิน
เอาไก่ผู้เฮาสินึ่งไปใส่จ้ะ
โตหลายๆ บ่ โอ้ ไม่โนสแตน นี่เลยคือเป็ดไก่ขาน้อย ออกแต่สวนแล้วทุกคน แล้วสิมาส่งอีแม่เฒ่าจ้า มาเขียบนี่นะ มันสีบ่อันนั้น อันนี้เสื้อดำเมื่อยออก ของเจ้าบ่
เอา
เอาสิก่อน อันนี้เป็นแม่เฒ่าลี ຮີດ 10 ຖົງກ່ອນ ດຽວສົ່ງເຫ່ຍເມືອນຳທາງ. ເມືອແວ່ເຮືອນລາວເລີຍເນາະ. ໄປ
ເຂົ້າຂ້າງເຮືອນບັກວອຍນີ້
ຂຶ້ນ. ກອດຄໍເດ້ແມ່ ເຈົ້າຢ່າກອດແອວເດ້ ກອດແອວເຮົາ ເຮົາດັກກະດີ. ອັນນີ້ນ້ຳຄາມນະທຸກຄົນ. ມາເຮືອນແມ່ເຖົ້າລີເນາະ ມາເຮືອນຍາຍເບົາແປັບ. ລາວຢູ່ໃສວະແມ່? ເອົານ້ຳຄາມມາໃຫ້ລາວຍ້ອມເສື້ອ ເອົາເສື້ອມາ ເອົາໝາກຂຽບໃຫ້ລາວ. ລະວັງລົ້ມເດີ.
ໄປເຖາະຍາຍ ເຮັດອະໄລ? ມາຍ້ອມຈໍ.
ໄດ້ຫຍັງກິນແລງອີ່ແມ່ເຖົ້າ?
ເວົ້າແລ້ວວ່າສອງໂຕ ເຮົາກໍຈັບໄປຍ້ອມແລ້ວເຮີ້ຍເນາະ.
ເອີ ມັນເປັນແນວໃດບັດນີ້ແມ່ເຖົ້າ?
ເພິ່ນວ່າມັນນ້ອຍ ແມ່ເຖົ້າທົງມາໂຊເບິ່ງມື້ວານນີ້.
ເອົານັ່ງ
ແກະອອກແລ້ວກໍແກງປຶ້ງ ເອົາ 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 ຄຸຍໄດ້.
ດຽວ
ຊິເອົາໂຕນີ້ໃຫ້ລາວບໍ່ ຊິເວົ້ານຳອອກຄິວ.
ໃຫຍ່ຢູ່ເດ້.
ເພິ່ນວ່າອັນ ຄັນຂອງກູແລ ມີແຕ່ອັນແນວບໍ່ເປັນຕາສະແຕກເວີຍ ແຕ່ເອົານຳອີຈອນກໍບໍ່ເປັນຕາກິນ ເພິ່ນຈົ່ມມື້ວານນີ້ ຂ້ອຍຈະ
ໂຕບໍ່ໄດ້ໄປຕັດເອງເນາະ.
ຂ້ອຍລະເປັນຫຍັງບໍ່ໄປຕັດເອງ ຄືວ່າເອົາພິວເອົາແພໃຫ້ ເຮົາວ່າແນວນີ້ແຫຼະ.
ຜູ້ໃດ?
ແມ່ເຖົ້າທົງ.
ເອົາ
ເອົາຕັດ ຕັດໃຫ້ລາວ
ສົບເບິ່ງ ຄັນຊິເອົາໂຕນີ້.
ອັນນີ້ຄືເສື້ອໂຕບໍ່ທັນໄດ້ຍ້ອມເດີພີ່ນ້ອງ ໂຕນະອີ່ແມ່ເຖົ້າ ໂຕນະຍ້ອມແລ້ວ ແມ່ຈັບຂຶ້ນດູແມ່ ໂຕດຳໆຍ້ອມແລ້ວ. ເອີ ນັ້ນລະ ອັນນີ້ຍ້ອມແລ້ວ ພໍດີຫັ້ນລະ ພໍດີອີ່ແມ່ເຖົ້າ. ນີ້ ເສື້ອດຳນ້ຳຄາມເນາະນີ້ຫະ. ດຽວມື້ໜ້າຊອນຊິພາມາເບິ່ງ ອີ່ແມ່ເຖົ້າເຈົ້າຍ້ອມຈັກໂມງ? ເຈົ້າຍ້ອມຈັກໂມງ?
4 ໂມງໄງ.
4 ໂມງແລງ. ມື້ໜ້າຊິພາມາເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ພາມາເບິ່ງລາວຍ້ອມນັ້ນເດີ ນ້ຳຄາມທາງຫຼັງ.
ໂຕນີ້ນັ້ນສີອັນນີ້ນີ້ນະ.
ເພິ່ນຢູ່ເຮືອນກັບເສົາຫຼັກເນາະ. ເຂົ້າແລງເພິ່ນກໍເອາະເຫັດໜ້ອຍໜຶ່ງ ເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນໄປຫາເຫັດ.
ເອົາໄປນຸ່ງມັນກໍຍືດ ແຕ່ວ່າເອີເວົ້າເນາະ.
ເອີ ເຮົາໂທກຢູ່ ພີ່ບໍ່ແມ່ນເຮົາຊິບໍ່ໂທກ.
ເອີ ມັນເລີຍມັນກໍຍືດ.
ແລ້ວເຂົ້າມາຮອດບ້ານແລ້ວລົງໄປສົ່ງອີ່ແມ່ເຖົ້າຢູ່ເຮືອນ ແລ້ວກໍອອກເມືອນາແລ້ວເນາະ. ຊິໄດ້ຂໍອະນຸຍາດລາແລ້ວເດີ. ຂອບໃຈເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ຕິດຕາມ ແລ້ວກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວວັນເດີພີ່ນ້ອງ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກກົດໄລກົດແຊເນາະ ແລ້ວກໍຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວວັນແດ່ເດີເນາະ. ໄປແລ້ວ ສະບາຍດີ. ມື້ອື່ນເຮົາຈະຊິເອົາເຂົ້າມາໃຫ້ອີ່ແມ່ ໝາກຂຽບເຮົາປິດແລ້ວຂອງເຮົາມື້ນີ້ ກິນຂອງອີ່ແມ່ເຖົ້າໄປກ່ອນ ຊອນລືມ. ແຕ່ວ່າພໍອີ່ແມ່ເຖົ້າຖືໝາກຂຽບເຂົ້າມາໃຫ້ລາວມື້ນີ້ເນາະ. ມື້ອື່ນດຽວຊອນເອົາຂອງຊອນເຂົ້າມາ ເພາະວ່າອັນເອົາຂຶ້ນໄປຕັ້ງໃນກະຊາມແລ້ວບໍ່ທັນໄດ້ເລືອກເດ້.